สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ รับเลยใช่ไหม
รับเลยจ้ะ
รับเลย
รับเลยใช่ไหมเนี่ย
รับเลย
รับเลยแองจี้บอกรับเลย
หล่อมากด้วยนะ
รับเลย เสียงก็ดี รับเลย
เออ
ทั้งหล่อทั้งเสียงดี
แม่วันคิดเห็นอย่างไรแม่วัน
รับเลยค่ะ
แม่วันเห็นหรือยัง
เห็นหรือยัง
ก้มหน้าอายเขา
เออหนุ่มมาออดิชั่นใหม่ครับ แต่แองจี้บอกว่ารับเลยว่างั้น
เสียงดีดีนะ
รับเลยตอนแรกคิดว่าเสียบูจักรพันธ์แหม
เสียงดีค่ะ
มาออดิชั่นใหม่ครับพี่น้องครับ แล้วก็มื้อนี้ซีบีมานั่งอยู่หลัง เต้นอีลาครับ
ห้อง
มาเบิ่งโรงงานครับ โรงงานผลิตมาลัยครับ
ห้องคือเนอะไอ้บูนมากบอก
<laughs> มื้อนี้โอ้พี่น้อง บรรยากาศด้านหลังเวทีครับ ดูมันเป็นลมว่อยๆคือลมหนาวอยู่เนาะ
ดีอยู่มันบ่เอา
แต่ว่าผมว่าคือสิฝนสิตกเลยนะ
มัน
โอ้แต่ว่าขาดที่พ่อควนเผาถ่าน
เนาะ
เออแต่ควันเผาถ่านคัก
ควร
เกือบบ่รอด
แห้ง
แม่นเหม็นควรทานว่าซั่น
ต้องบอกเจ้าภาพไปปิดๆเอาน้ำไปหดห้วย <laughs>
พอกลางคืนมันขึ้นเทิงบ่ได้
ครับ
มันอากาศมันกดดัน
แม่วันก็มาอีกแล้วครับ นี่ครับ แม่วันครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้เผาแบ่น้อยนะตัว เพิ่นบ่ได้
แม่น้อยบ่าวโทนเฝ้า
บ่าวโทนเฝ้าแล้วตัวซุมื้อนี้พี่น้องแฟนคลับ FC ไปเยี่ยมไปยามกับพ่อแต่บ่าวโทนล่ะแม่วันบ่ค่อยพ้อดอก
วันธุรกิจละตู่
ลัดโต
พ่ออยู่ค่ะกลางเว้นพ่อกับพ่ออยู่ค่ะ
แม่วันธุรกิจลัดโตชั่วโมงนี้มานำสู่งานเลย ไปมันจบฤดูกาลเลยเด้อโอเคบ่ไหวบ่เดือนหน้าแม่วัน งานส่วนใหญ่มีแต่ศรีสะเกษกับขอนแก่น ใกล้สุดก็คืออุดร
ศรีสะเกษ ศรีสะเกษ8งานบ่แม่นบ่เดือนมื้ออื่นนี่
แม่นมื้ออื่นย่างชุบหน่อยตัว
สุ
แล้วกลับมาก็มาขอนแก่นอีกคือเก่า
ไกลสุดอุดร
ใกล้สุดอุดร
อุดรอุดรนี่ไกลเลย
โอ้โอ้มื้อนี้เป็นห้องเพลงดาวจากลัดฟ้าเว้ยเออ
อันนี้คนที่ว่ามากับแม่ดอกรักสิ
แมน
ไม่ใช่ไม่ใช่อุ๋งอิงเหรอ
แพง หักแพง
อุ๋งอิง
เสียงหักแพง
เห็นป่ะ
ฮักแอบ
บ่เสียงครับยัง
หักแพงนั่งซ้อมอยู่
แม่นบอก
จำเสียงลูกเจ้าของบ่ได้ติ
เอาเสียงออดิชั่นเดี๋ยวนี้
เสียงอุ๋งอิ๋งเนี่ย
ฮักแพงนางซ้อมอยู่หมู่บ้านนี่
บ่แม่นเสียงนั่นติ
เสียงฮักแพง
นั่นน่ะว่า
เสียงเขามาออดิชั่น
บ่แม่นบ่แม่นฮักแพง
บ่แม่นหักแพง
บ่แม่นอัน
คนมาออดิชั่น
ลูกแม่ดอกรักแหมที่เรา
นาน
โอ
ฝากมา
ว่าแล้ว
เออ
้
เสื้อ
ลูกสาวดอกหลัก
แล้วเรามีลูกสาวอ่ะ
อุ้ยลูกสาวเพิ่นเห็นบอกไป
ลูกศิษย์นะแม่ ลูกศิษย์
ก็ยังมาคนที่มากับแม่ดอกลา
บ้านเฮา
อันลูกศิษย์แม่
เออ
ไป
ดอกรักแม่ที่เราเอามาฝาก
ตะกี้ไปลองให้อาจารย์บุญหนุนสอน
เห็นฮักแพงซ้อมเพลงอยู่
แต่สวยอยู่สวย
เสียงดี
ก็เลยแบบเป็นเสียงฮักแพงมั้ง
บ่ได้บอกแล้วอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เนาะนี่ เดี๋ยว พูด
แต่ว่าผู้ชายเขาบ่หัน
ฉันไปเจอน้องอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวทีนี้ครูก็เลยมาบอกพี่เปาพี่เปาอันแม่อันพาน้องมาสมัครว่าจังซี่แต่ก็เล่นนำก่อนหมู่เลยอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
นางบอกว่าอะไรหรือเปล่า รับเลยค่ะ
ผู้ชายเขาบ่หันนะลูกแต่ว่าแต่เสียงพูดแหม่
ดีนะดี
เอา
เสียงวันเด็ก
อุ้ยแดนเซอร์หมอลำคนแรกไปฟังนางร้อง
เสียงดี
กำลังคุยกับพ่อโจอยู่
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เหรอ ไปเบิ่งครับพี่น้องคนที่ว่าแองจี้บอกว่าให้รับเลยว่าซั่น ป้าสอนเสียงไหม รูปหล่อพร้อม
บ่ครับบ่เคยเป็นหมอลำเลย
ทั้งรอ เสียงดีอยู่เลย นี่ครับนั่งฟังอยู่ข้างหลังกับแองจี้เมื่อกี้แองจี้ว่า เถียงว่าผู้ใดผู้ใด รอพร้อมเอาฝากติดตามแล้วกันครับเดี๋ยวช่องใหญ่ สิสัมภาษณ์แล้ว ฝากติดตามแล้วกันครับ
ยืนลูกยืนยืนเดี๋ยวพ่อจะลงเกณฑ์ มักน้ำไหนไหม เองช้าพี่
รอพร้อมครับพี่น้องครับ
2 นาทีนะ ประมาณ2 นาที
ไปติดตามน้องในเพจนะครับสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ ไปติดตามในเพจเด้อ
เวทีบุนะ ถ่ายภาพยนตร์นะ
เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดครับ เอาไปติดตามที่เพจสาวน้อยเพจแฟนเพจครับพี่น้องครับ ผู้ใดเลย อันนี้ผู้ใดแล้วนี่
นี่ ลูกครึ่งเยอรมันยโสธร ไทยอำเภอโกสุมนะครับ
รับเลยรับเลย
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับสร้างสีสันบนเวทีนำทีมงานโดยหัวหน้าปาลูกคอนะครับพาลุงพาหลานพาน้องพาน้องขึ้นห้างพี่พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญได้เลยนะครับบนเวทีนะครับ ในการจัดงานวันนี้เป็นงานอะไรนะครับ
ปาดคนเริ่มไลฟ์ตัวนี้
จะได้แจ้งกับพี่น้องรับทราบตอนนี้ขอเสียงปรบมือทีมงานผู้จัดงานอีกครั้งหนึ่งครับ
มาแล้วครับลงจากเวทีแล้วครับพี่น้องครับ ผู้นำทีมงาน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผิดหมดทุกคน น้องลีน่า
อ๋อเหรอ
เออ
ลีน่าเหรอ
ใช่
เมื่อกี้อ่ะ
ทายว่าแม่ลูกรัก
ก็เรียกกับแม่ดอกรัก
ลูกฮักแม่ดอกรัก เพลงดาวจรัสฟ้าเมื่อกี้น่ะ
ดาวจรัสฟ้าใครลอง
ผิดหมดทุกคนครับ
ผิดหมดทุกข้อ
แม่หน่อย แม่หน่อยอยู่ข้างใน
อ่ะอีหลาสิไปเซ็น เสื้อให้แฟนคลับ FC แล้วครับเพิ่นซื้อเสื้อแล้วเพิ่นขอเซ็นครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับอย่าลืมอย่าพลาดครับวันที่2เด้อฝากซิงเกิลของผู้บริหารหนุ่มมัดโก โจยมนินครับสิปล่อย ฮักน้องให้สองเมาฮักน้องได้สองเมา <laughs> ปล่อยวันที่2มีนา
ฮักน้องได้สองเมา ฮักน้องเด้อจ้าพี่น้องบ่แม่นฮิตน้อง
ฮักน้อง
ฮักน้องเด้อจ้า
ได้สองเมา
ฮักน้องได้สองเมา
ครับปล่อยวันที่2นะครับเวลา 9 นาฬิกานะครับฝากพี่น้องรอชมชายเชียร์ครับพี่น้องครับแล้วก็ อย่าลืมกลุ่มปิดครับวันที่2 3 4ครับราคาบัตร333 บาทครับแล้วก็บวกกับ ผู้ใดอยากซื้อรายวันครับโป้เหมานะครับหรือรายวันนะครับ129 บาทต่อวันนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ